สวัสดีพี่น้องสวัสดีตอนเสาร์เนาะ <laughs> สวัสดีก่อนที่ทิพย์จะเดินทางไปถอดบ่ฮู้ว่าทอดกฐินหรือทอดผ้าป่าเนาะจื่อบ่ค่อยได้จักเป็นหยัง แล้วก็มีอันนี้มาให้เบิ่งเนาะพี่น้องก่อนที่จะไป พอดีอันนี้แม่นของจากสำนานเนาะที่ฝากมาให้ทิพย์เมื่อวานนี้ก็เป็น อ่าขาตั้งกล้องเนาะเอ้ยเป็นตัวจับกล้องซึ่ง มันทิพย์แบบ <laughs> มันถูกทรมานบ่ฮู้ว่าเว้าว่าถูกทรมานได้บ่เนาะคืออันนี้แม่นขาตั้งกล้องทิพย์ที่ใช้ถ่ายตลอดเนาะซึ่งจะมีสองขาขานี่บ่ใช้แล้วพี่น้องเพราะว่าขานี่หั้นมัน มันโหลงเหลงโหลงเหลงเนาะมันใช้บ่ค่อยดีแล้วก็ มันเวลาตั้งมันก็สิโหลงเหลงโหลงเหลงมันจะค่วยจั่งซี้เนาะ ซึ่งแล้วก็อันนี้ <laughs> ออกแล้วแล้วบ่ได้ใช้เนาะอันนี้มัน ส่ำกันเนาะตัวนี้ใหญ่กว่าหน่อยนึงแต่ว่าแบบนี้จะแข็งแรงเนาะแบบนี้จะบ่สั่นเลยแต่ว่าแบบนี้ <laughs> แคลงแคลงแคลงแบบนี้บ่สั่นแต่ว่าตัวนี้หั้นทิพย์ซื้ออยู่ไทยซื้ออยู่ บี เอ็น เค อยู่ไทยเนาะซื้อประมาณ สี่ห้าร้อย บาทนี่แหละ เอ่อ แต่ว่าตัวนี้ทิพย์ซื้ออยู่ลาวทิพย์ซื้ออยู่ลาว เขาเอิ้นพันหนึ่งเนาะแต่ว่าทิพย์ต่อได้ห้าร้อย <laughs> ต่อได้แสนห้าเนาะพี่น้องเนาะ อ่าแล้วก็ สิ่งที่แบบมันยุ่งยากเนาะสำหรับการเฮ็ด YouTube หรือว่า YouTube ทุกคนต้องเจอแน่นอนก็คือถ้าแบบผู้ใดที่แบบใส่ขาตั้งกล้องแบบนี้เนาะ ที่เป็นหัวจับแบบนี้พี่น้อง สังเกตเลยแต่ก่อนนะมันจะมีหัวจุกในนี้มันมักออกตลอดถ้าหัวจุกบ่ออกก็ต้องออกหม้องนี้เนาะ หม้องนี้นี่จะออกตลอดเลยแผนอันนี้นะเพราะว่ามันหัดขึ้นจังซี่นะ มันมันบ่ได้ได้ปริมาณไอ้บ่บ่เสถียรภาพเนาะแบบ เอ่อโทรศัพท์สิน้อยหรือสิใหญ่มันก็ต้องหัดหัดแรงแล้วก็บางเทื่อแบบโทรศัพท์เรามัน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 สูงเกินไปแล้วมันก็ อันน่ะออกเนาะฉะนั้นเวลาที่ใช้นะทิพย์ต้องมียางจั่งซี้ใช้ตลอดแล้วก็มันยุ่งยากแล้วก็โทรศัพท์น่ะตกแตกหลายเทื่อพี่น้องโทรศัพท์ที่กำลังถ่ายอยู่นี่แตกตลอด <laughs> เดี๋ยวนี้หน้าแตกหลายแล้ว <laughs> เพราะว่ามันตกตลอดเนาะฉะนั้นก็เลย เมื่อก่อนอันประมาณอาทิตย์ก่อนหรือสองอาทิตย์ก่อนเนาะทิพย์ก็เลยอั่น ให้สำนานสั่งมาให้เนาะเพราะว่าสำนานเพิ่น อ่าเคยสั่งของอยู่ Lazada เนาะแล้วก็สั่งมาเด้อเนาะ <laughs> อันนี้ก็เลย อ่าอันนี้ก็ส่งจากเวียงจันทน์มาลาวก็มื้อหนึ่งเนาะซื้อส่ง อ่าแล้วแต่เนาะเพราะว่าการเดินทางแต่เวียงจันทน์มาลาวส่วนหลายเพิ่นก็เก็บเครื่องได้แล้วก็มาส่วนหลายก็มื้อเดียวก็ฮอดเนาะมื้อ ฝากตอนแลงตอนเช้าก็ฮอดพี้ <laughs> หรือว่าแล้วแต่แล้วแต่ว่าคือเครื่องเต็มรถบ่แล้วรถก็สิออกเนาะรถขนส่งบริษัทขนส่งหรือว่าเคอรี่เนาะพี่น้องซึ่งอ่าการสั่งของอยู่ Lazada มาลาวนี่ก็คืออ่าเพิ่นจะสั่งแต่ว่าทิพย์ยังบ่ได้ถามข้อมูลละเอียดนำสำนานเนาะแต่ว่าได้ยินคร่าวๆว่าส่งมาเขาจะใส่ชื่อในเวียงจันทน์แล้วก็อันนั้นเขาจะส่งมาให้เจนุชขนส่งหนองคายเนาะจากนั้นเจนุชขนส่งหนองคายก็สิส่งต่อมายังที่อยู่ในลาวเนาะพี่น้องก็จะมีอันชื่อเบอร์โทรชื่อนามสกุลเบอร์โทรแล้วก็อ่าสถานที่ส่งนั่นเองเนาะในเวียงจันทน์ฉะนั้นถ้าพี่น้องแบบอยากสั่ง อยากส่งของมาลาวก็จะมีสองวิธีเนาะคือส่งมาบ้านทิพย์ก็จะผ่านอันน่ะไปรษณีย์แต่ว่ามันสิโดนเนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่ายามใดสิฮอด <laughs> แต่ถ้าใส่วิธีนี้ก็คือฮอดไวเนาะคือคนส่งเจนุชเพิ่นจะมีบริการแบบว่าถ้าอยู่ในนครหลวงก็ส่งฮอดบ้านแต่ถ้าแบบอยู่ต่างแขวงก็สิฝากคนส่งต่อหรือว่าฝากรถเมล์ให้ <laughs> ตื่นเต้นอันนี้มามาให้เบิ่งซื่อๆเนาะพี่น้องดีใจแฮงเนาะเพราะว่า <laughs> แบบทิพย์บ่มักอันนี้แฮงบ่มันตกตลอดโทรศัพท์ตกตลอดเนาะถ้าพี่น้องเดี๋ยวจะลองให้พี่น้องเบิ่งเนาะคือสมมุติว่าโทรศัพท์แบบนี้เนาะอันนี้ตัวที่ทิพย์ใช้ถ้าถ่ายทุกเทื่อก็จะใส่หน่วยนี้เนาะพี่น้องมันสีแหล่ๆ <laughs> มันบ่มีเคสเปลี่ยนเนาะตัวนี้มันอ่ารุ่นนี้บ่มีอยู่ลาวบ่มีทิพย์หาหมดแล้วบ่มีรุ่นมันมันรุ่นเก่าเนาะ Samsung เอส เซเว่น แล้วก็เวลาเราใส่แบบนี้เนาะมันก็มันก็สิดอดออกเนาะมันสิบ่อยู่โดยเฉพาะบ่มีตะปูอยู่เทิงนี่แฮ่งบ่อยู่เนาะพี่น้องเนี่ยมันมันจะเป็นจังซี่โทรศัพท์จะตกตลอดฉะนั้นถ้าแบบทิพย์ใส่หน่วยนี้ทิพย์ก็จะเฮ็ดจังซี่ไว้เนี่ย <laughs> จะเฮ็ดจังซี่เนาะพี่น้องจะเป็นแบบนี้ตลอดฉะนั้นแบบมันยุ่งยากหลายในการที่จะบันทึกวิดีโอจะเฮ็ดกิจกรรมต่างๆฉะนั้นทิพย์บ่ค่อยมักแบบนี้อ่าแต่ก่อนก็มันจะมากับรุ่นมันก็จะเป็นรุ่นนี้เลยเนาะแต่ว่าทิพย์ไปเจออันหนึ่งที่อ่าอยู่ไทยเนาะจะเป็นคาแบบนี้เนาะ <laughs> เนี่ยทิพย์สั่งมาซองซองอันบ่ฮู้ว่ามันสิคือมันสิคือกันบ่กับตัวนั้น <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นเด้อพี่น้องสั่งมาสองอันเนาะนี่ออกมาแล้วโอ้ย <laughs> ดีใจเลยดีใจปานถึกเลขเลยพี่น้องเพราะว่าอันนี้มันเป็นมันเป็นเวียกที่แบบเฮ็ดประจำประจำแล้วมันยุ่งยากจังซี่น่ะมันมืดอารมณ์เนาะนี่ <laughs> นี่อันนี้ก็คือแบบที่รุ่นที่ทิพย์ใส่อันหนึ่งนะมันอ่ามันเหี่ยเนาะพี่น้องมันเหี่ยของทิพย์นะแต่ก่อนนะทิพย์จะซื้อแบบนี้มาใส่ซื้ออยู่ไทยซื้อร้อยบาทเนาะตอนนั้นแล้วก็เอามาใส่แล้วก็มันเหี่ยเพราะว่ามันจะมีรอยสอยนี่อันนี้ให้พี่ดอกมือนี่สั่งมาฮอดแล้วนี่เดี๋ยวเรามาแกะอันที่หนึ่งเนาะอ่าเอาไว้นี่ใส่ดีเลยพี่น้องรุ่นนี้อันนี้ <laughs> อันนี้เขาบริจาคมารีวิวเนาะแต่ว่าอยากให้ยูทูบเบอร์ได้เบิ่งค่ะผู้ใดที่แบบเฮ็ด YouTube หรือว่าถ่ายอันนั้นเนาะอ่ามันจะเป็นรุ่นเดียวอันบ่แม่นรุ่นเดียวคล้ายๆของทิพย์เนาะแต่ว่าตัวนี้มันจะใหญ่กว่าตัวนี้มันจะหนากว่าเนาะอันนี้นะแต่ของทิพย์นะประมาณครึ่งหนึ่งของตัวนี้เนาะแต่ก่อนร้อยหนึ่งอันนี้รู้สึกว่าสิซื้อมาอยู่เท่าใดเนาะหกสิบเก้าบาทเนาะนี่มันจะเป็นจังซี่ออกเนาะพี่น้องที่แรกที่แรกนะมันจะมันจะเป็นแบบนี้เนาะมันจะเป็นแบบนี้ถ้าสมมุติว่าโทรศัพท์เฮาใหญ่เฮาก็หมุนขึ้นเนาะหมุนขึ้นแล้วมันก็จะยับขึ้นมันจะใส่ดีนี่ใส่ดีอีหลีเนาะนี่ประมาณนี้เนาะพี่น้องแล้วก็เอามาใส่ดีใจแฮง <laughs> ดีใจแฮงแฮง ดีใจหลายทิพย์สั่งมาสองอันเพราะว่ามีอันน่ะเผื่อเผื่อมันเพอีก อันน่ะของทิพย์ตัวเก่าหั่นละแม่นมันบ่ได้เพได้แต่ว่ามันเหี่ยเนาะตอนที่ทิพย์ขี่รถจักรแล้วทิพย์บ่ได้เอาออกแต่กระตารถแล้วอันนี้มันเหี่ยไปท่อนที่ท่อนนี้มันเหี่ยออกก็เลยเหลือแต่ท่อนนี้ก็เลยใส่บ่ได้เลยนี่นี่เนาะพี่น้องแล้วก็เฮาก็เอาอันเอาอันนี้มาใส่แบบนี้เฮาก็หั่นออกอีกหั่นออกจนกว่ามันจะสุดโทรศัพท์เฮานี่เนาะน่ะเราก็หมุนจังซี่เราก็จังซี่ไว้ <laughs> นี่มันก็สิใส่สำบายเนาะมันก็สิบ่สิบ่ตกสิบ่หยังแล้วก็สิบ่หัดคือคือโตคือโตเมื่อกี้นี่อันนี้หันอุ้ยพี่น้องเนี่ยเพียฮึมันเฮ็ดให้มันเฮ็ดให้มันหัดโทรศัพท์เกินไปแล้วมันบ่อยู่เนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้สบายแล้วพี่น้อง <laughs> ดีใจแฮงเนาะดีใจหลายดีดีใจแบบอีหยังแบบ <laughs> อยากได้มันโดนเลยอันหาซื้ออยู่ลาวเวลาที่ไปตลาดไปสะหวันนะเขตก็ถามหาหมดทุกร้านบ่มีขายเด้พี่น้องบ่มีขายรุ่นนี้เนาะทิพย์ยังว่าสิสั่งมาไว้ขายอยู่บ่เพราะว่าอยู่ลาวบ่มีขายเนาะแล้วก็มันใช้ดีอันนี้ราคาหกสิบเก้าบาทสั่งอยู่ Lazada เนาะรวมทั้งค่าส่งฮอดน้องเอ้ยค่าส่งฮอดเวียงจันทน์ก็คือจังว่าสี่สิบสี่บาทบ่รวมเป็นสองร้อยสิบเจ็ดบาทนี่แหละสำนันอันมาบอกเนาะนี่ได้แล้วพี่น้อง <laughs> อ้ายดีใจดีใจแฮงเนาะแล้วก็จะมีอีกอันอันหนึ่งเนาะจะมีอีกอันหนึ่งที่ว่าอ่าที่ว่าสิซื้อซองเครื่องไปนำมื้อนี้หั่นมื้อนี้ก็คือจะไปภารกิจเนาะพี่น้องใส่ก่อนจะมีซองเครื่องบางเทื่อได้ใส่ซองหน่อยเนาะอ่านี่อันนี้ที่บ่ได้ใส่โดนเลยเนาะรุ่นรุ่นตัวน้อยนี่มันก็ยังใส่ได้อยู่แต่ว่าค่าล็อกอันนี้ของทิพย์มันหายมันเวลาขึ้นจังซี่มันก็ล็อกบ่ได้เนาะต้องถ้าแบบใส่จังซี่ก็ได้เลยอยู่นี่บ่ได้ใส่โดนเลย <laughs> ก็จับมามันจะควรล่องแรงล่องแรงจังซี่แต่ว่ามันก็ใส่ได้อยู่พี่น้องนี่เนาะอันนี้ก็มาอวดค่าตั้งกล้อง <laughs> บ่แม่นมาอวด <laughs> มารายงานตัวแบบอันน่ะอยากให้พี่น้องเห็นความยุ่งยากของการถ่ายคลิปเนาะอันนี้ก็คือเป็นปัญหาที่ที่ว่าหลายๆคนก็อาจจะเป็นเพราะว่าอ่ามันบ่มีขายรุ่นนี้น่ะแต่ว่าอาจจะมีบางคนที่เพิ่นสั่งมาแต่ทางทางไทยแต่ว่าที่ที่เห็นรีวิวส่วนหลายแบบยูทูบเบอร์เฮ็ด YouTube และรีวิวน่ะที่บ่ค่อยเห็นเนาะที่แบบใช้แบบนี้ก็จะมีประมาณนี้แหละพี่น้อง <laughs> ซึ่งตอนนี้ก็อ่ามีภารกิจเนาะที่จะไปก็คือไปทอดผ้าป่าหรือว่าไปทอดกฐินก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องฉะนั้นทิพย์ก็เลยต้องมีมือกล้องสองคนนี่ไปนำเนาะส่วนมือกล้องที่ว่าเป็นคนมีชีวิตเนาะพี่น้องผู้ใดก็อืมบ่ฮู้ว่าเป็นจั่งใดเนาะ อ่า อันนั้นเขาคาเวียกคางานหมดเนาะแต่ว่าทิพย์หันสิไปถึงบ่มีคนไปทิพย์ก็สิไปเนาะเพราะว่าตั้งใจไว้แล้วแล้วก็ อ่าบ่ฮู้ว่าสิหมูมีหมูหรือ <laughs> แต่สิไปเนาะพี่น้องก็สิเอาบุญมาฝากเด้อแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่คอยเป็นกำลังแรงใจให้ทิพย์มาโดยตลอดและก็จะพยายาม อ่าเฮ็ดแต่สิ่งดีๆเพื่อสังคมเนาะพี่น้องแล้วก็สิตั้งใจเฮ็ดให้ช่องเอ่อของทิพย์ดีที่สุดเนาะแล้วก็สิพยายามน้องๆสำหรับคนที่ตั้งใจอยากเฮ็ดยูทูบเบอร์เนาะพี่น้องก็ฝากติดตามผลงานของทิพย์ต่อไปเด้อเนาะ <laughs> อันนี้สุดสุดที่จะไป สุดเอ้ย สุดสุดที่จะไปอ่ะนะไปมื้อนี้เนาะ แพนด้าแพนด้าน่าจะบ่ได้ไปเนาะเนาะ <laughs> ประมาณนี้ นี่เนาะฉะนั้นกะสีจบท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้เนาะท่านผู้ชมก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเดี๋ยวนี้ดีใจแฮงได้ได้กล่องเอ้ยได้เห็นค่าต่างกล่องแล้ว <laughs> เนาะก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเด้อพี่น้องคลิปนี้สิเอาลงเลยบ่ได้ตัดเนาะ